7 คุณประโยชน์ของขิง กินแล้วดีอย่างไร ได้ประโยชน์อะไรบ้าง กินขิงแล้วดีอย่างไร ได้ประโยชน์อะไรบ้าง ขิงเป็นพืชสมุนไพรที่ประกอบไปด้วยสารอาหารต่างๆมากมาย เช่น วิตามิน A วิตามิน B วิตามิน C โปรตีน แคลเซียม โซเดียม ฟอสฟอรัส โพแทสเซียม ธาตุเหล็ก และแมกนีเซียม โดยส่วนที่นิยมนำมาใช้ประโยชน์ คือเหง้าแก่และเหง้าอ่อน ทั้งสดและแห้ง รวมถึงแกนลำต้นอ่อนและใบ เรามาดูกันดีกว่านะคะ ว่าสมุนไพรอย่างขิงนั้นจะมีประโยชน์อะไรบ้าง 1. ขิงช่วยลดน้ำหนัก ขิงช่วยลดน้ำหนักได้ เป็นสรรพคุณที่สาวๆหลายคนคงจะสนใจกันไม่น้อย เพียงแค่ดื่มน้ำขิงเป็นประจำ วันละ 1-3 แก้ว ก็จะช่วยให้น้ำหนักของเราลดลงได้อย่างไม่น่าเชื่อ เพราะว่าขิงมีฤทธิ์ร้อน เมื่อดื่มเข้าไปแล้วความร้อนที่ได้จะเข้าไปช่วยเผาผลาญพลังงานในร่างกาย ช่วยให้ร่างกายเผาผลาญไกลโคเจนได้ดีขึ้น เมื่อเผาผลาญดีจึงมีส่วนช่วยลดความอ้วนได้ดีมากขึ้นนั่นเองค่ะ 2. ขิงช่วยลดน้ำตาลในเลือดต้านโรคเบาหวาน ขิงมีสารที่มีคุณสมบัติกระตุ้นการทำงานของอินซูลินในร่างกายเรา ช่วยเพิ่มอัตราการนำน้ำตาลในร่างกายไปใช้ได้มากขึ้น จึงมีผลทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดลดลง และปลอดภัยมากกว่าการใช้ยาลดระดับน้ำตาลในเลือด เพราะสามารถรับประทานได้เป็นประจำอย่างต่อเนื่อง โดยสามารถรับประทานได้ในหลากหลายรูปแบบ แต่แนะนำว่าไม่ควรในรูปแบบของหวาน เพราะจะยิ่งเพิ่มระดับน้ำตาลเข้าไปอีก 3. ขิงช่วยให้ประสิทธิภาพของสมองดีขึ้น โดยผู้เชี่ยวชาญด้านสุขภาพของออสเตรเลีย ค้นพบว่าผู้หญิงที่มีอายุในช่วง 50-60 ปี ที่รับประทานขิงเป็นประจำ จะมีประสิทธิภาพของสมองดีขึ้น เพราะว่าขิงมีส่วนช่วยในระบบการป้องกันเซลล์ประสาทดีขึ้น นั่นก็หมายความว่าขิงมีส่วนช่วยในการลดโอกาสการเป็นอัลไซเมอร์ได้ 4. ขิงมีฤทธิ์เป็นยาแก้ปวดลดการอักเสบ นอกจากจะช่วยบำรุงสมองแล้ว ขิงยังมีฤทธิ์เป็นยาแก้ปวดได้ดีอีกด้วย ซึ่งขิงมีประสิทธิภาพในการยับยั้งอาการอักเสบของข้อต่อและกล้ามเนื้อ เปรียบเสมือนยาบรรเทาปวดสำหรับการบรรเทาอาการปวดกล้ามเนื้อ การรับประทานอาหารที่ประกอบด้วยขิงควบคู่กับการรับประทานยาปฏิชีวนะ ช่วยให้อาการปวดกล้ามเนื้อหายได้ไวขึ้น ผู้เชี่ยวชาญด้านสุขภาพจากประเทศออสเตรเลียกล่าว 5. ขิงสามารถลดอาการจุกเสียด สรรพคุณของขิงที่สามารถลดอาการจุกเสียดได้ดี เนื่องจากมีน้ำมันหอมระเหย ซึ่งสารออกฤทธิ์คือเมนทอลซีนิออล จะไปกระตุ้นการทำงานของกล้ามเนื้อที่ระบบทางเดินอาหารให้บีบตัวมากขึ้น จึงเกิดการขับลมออกมา ขิงจึงช่วยป้องกันการคลื่นไส้อาเจียนระหว่างการเดินทาง ซึ่งขิงจะออกฤทธิ์โดยตรงต่อระบบทางเดินอาหาร ไม่ทำให้เกิดอาการง่วงนอน ดังฤทธิ์ข้างเคียงที่พบในยาแก้เมารถแผนปัจจุบัน 6. ขิงช่วยลดอาการปวดไมเกรน ขิงสามารถใช้รักษาอาการปวดศีรษะได้ ทั้งชนิดปวดแบบสองข้างและข้างเดียวหรือไมเกรน ผู้ที่มีอาการปวดศีรษะบ่อยๆ แนะนำให้ดื่มน้ำขิงเข้มข้นเป็นประจำ หรือไม่ก็รับประทานขิงสดๆ สารเคมีที่อยู่ในขิงจะสามารถปรับสารไอโคซานอยด์ทำให้อาการปวดศีรษะบรรเทาลง ซึ่งยังมีข้อมูลในการใช้ขิงเพื่อบรรเทาอาการปวดในร่างกาย จึงถือได้ว่า ขิงเป็นสมุนไพรอีกทางเลือกหนึ่งสำหรับผู้ป่วยไมเกรน และหากใครชื่นชอบการดื่มน้ำขิงอยู่แล้ว ก็สามารถจิบน้ำขิงอุ่นๆ เวลาปวดไมเกรนได้เช่นกัน 7. ขิงช่วยบรรเทาอาการของโรคภูมิแพ้ ขิงเป็นมือปราบโรคภูมิแพ้ได้ชะงัด เพราะในขิงมีความเผ็ดร้อนที่พอดี ความร้อนของขิงเมื่อรับประทานเข้าไป จะไปช่วยรักษาอุณหภูมิในร่างกาย ให้อบอุ่นตลอดเวลา ขิงจึงไปช่วยลดอาการไอ จาม และลดน้ำมูกได้ คุณสมบัติของขิงอีกอย่าง เมื่อขิงให้ความร้อน ขิงจึงเป็นตัวเปิดทางให้เลือดลมเดินได้สะดวก ขิงไปเปิดเส้นเลือด ให้สารอาหารไปเลี้ยงทั่วร่างกาย ทำให้เลือดลมสูบฉีดไหลเวียนได้ดี การรับประทานอาหารหรือเครื่องดื่มที่มีส่วนผสมจากขิงเป็นประจำ สามารถช่วยบรรเทาร่างกาย บำรุงร่างกายของท่านได้ดีเยี่ยม แต่อย่างไรก็ตามก็ควรอยู่ในปริมาณที่เหมาะกับร่างกาย และควรรับประทานอาหารให้ครบ 5 หมู่เป็นดีที่สุดค่ะ